នាងកូនចែកគ្នាប្រវត្តិអយជាតង់ប្រតង់ស្រីសូមវិញវនបីរុនមុំសៅដែលชอบตรงสาวอ้อยลิงเต่าจอโมนีกีฬาพัฒนากรงซอเพื่อเก็บความตรอต้องปรองต้องใส่ยก ยกยกยก ขอบคุณครับ สไลด์คนลังอยู่มันคือกีตาเวตาเพื่อตราตามตราบางเรา เรื่องโตมันทาแตกนูแตกเขาเดี๋ยวผมกับผมกาวโคตรเรือโคตรเคลียอันใหญ่ตรังนี่แกคือสักดินโอ่งยาเสพติดต้องถึงทาเจียกฎหมายตามจับเมียนโคตรใหญ่เคลียระวังอ้อย ต้องวิงวอนไปรุมนุ่มสาว
สวัสดีครับ ร้านอาร์มออโต้ซาวด์ตาคีนครสวรรค์นะครับ จำหน่ายและติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ ฟิล์มกรองแสงลำโพงบลูทูธชุดคาราโอเกะนะครับ คลิปนี้ผมพามาชมเป็น ดีแม็กนะครับ คันนี้ลูกค้าทำเครื่องเสียงจากผมไปประมาณ น่าจะประมาณ 6-7 ปีได้แล้วครับ แล้ววันนี้ พอรถคันนี้มันจอดนานครับ ก็อาจจะเปียกบ้างอะไรบ้าง ก็วันนี้ลูกค้าเอามาเซตระบบให้ผมทำระบบให้ใหม่โดยใช้ของเดิม ตู้ชุดเดิม แล้วก็เซตระบบใหม่ เปลี่ยน power amp 1ตัว เพราะว่า power amp ตัวเก่ามันเสีย แล้วก็
พิเศษให้กับสาวสวยหนุ่มหล่อหมอรัตนะด้วยก็แล้วกันครับ
ใส่ไฟทำระบบไฟหน้าดอกทำอะไรไฟใหม่ แต่ผมพามาดูหน่อยว่ามีอะไรบ้างที่ทำไป อันนี้เป็น power ตัวเก่าลูกค้าที่มันเสีย power ตัวเก่าลูกค้าจะเป็น DTS ตัวนี้มันเสีย เฟสน่าจะช็อต ก็เลยเปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่ อันนี้ก็เป็นแผงประตูใช้ของเดิม ดอกใช้ของเดิม แล้วก็ทำเกี่ยวกับระบบไฟใหม่ วางระบบไฟใส่ไฟสีใหม่ให้ลูกค้า ตอนนี้ทำเครื่องเสียงชุดนี้ทำไปเมื่อผมว่ามันน่าจะประมาณ 6-7 ปี ยุคนั้นก็แหลมก็ต้องเป็นของจัดนะครับ เสียงดี แล้วก็ ชุดนี้จะเป็น Exhaust ทั้งหมด ทั้ง แหลมกลาง กลางสูงกลางต่ำ แล้วก็แหลมตัวบน อันนี้ลูกค้าเพิ่มที่หลังใส่ของจัด แล้วก็มาดูด้านในหน่อย ด้านในก็ อันนี้ผมเปิดฝา มันยังไม่สมบูรณ์ ก็ด้านในก็จะมีเสียงกลางเป็น6นิ้วอีก1คู่ 6นิ้วก็ตัวนี้ใช้ของจัด จัด Audio นี่ก็จัดเหมือนกัน ก็ถ้าเครื่องเสียงยุคกันก่อนก็ต้องนี่แหละ X Sub จัดนะครับ sub ก็จะเป็นตู้ bandpass sub ใช้เป็น 12 นิ้ว แม่เหล็ก 156 เป็นไว้คู่ นี่ ดีแม็กดีอย่างตรงที่ว่าพื้นมันเรียบก็สามารถทำตู้สวยๆแบบนี้ได้เป็นตู้อ่างแบบนี้เลย bandpass อันนี้ก็จะเป็นเบสนุ่มๆลอยๆเลยนะครับกระชับกระชับลอยๆเครื่องเสียงยุค 90 ก็จะประมาณนี้ power ก็ตัวนี้จะเป็นของ K-Nax 2,500 วัตต์ครับ กลางแหลมทั้งคันแล้วก็ตัวนี้เดิมเลยเป็น DTS แต่ DTS 2,500 วัตต์ แล้วเฟสมันช็อตตัวนี้เปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่ ก็เลยจับ K450.1 ไป 4,500 วัตต์ให้ลูกค้าแล้วก็ ตรงนี้จะมีคาวปลาซ่อนอยู่1ตัว ก็เป็นของเดิมลูกค้าอันนี้มาจัดใหม่จัดระบบใหม่ทั้งหมด จัดระบบใหม่ทั้งหมด จัดระบบใหม่แล้วก็ทำใส่ไฟใหม่จูนเสียงใหม่ทั้งหมด แล้วก็สายสัญญาณหรือเปลี่ยนใหม่หมดครับสายสัญญาณก็ใช้อย่างดี เป็นสายถักอย่างดีเลยแล้วก็ลูกค้าใช้บลูทูธเสริม1ตัว ใส่บลูทูธเสริมให้ลูกค้าเพิ่มเป็น1ตัวปีก็ใช้ของคาตาด ก็ เก็บได้ เก็บปุ่มได้ front ตัวนี้เป็นของ JVC ก็ถ้าเป็นยุคก่อนๆเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วทำเครื่องเสียงก็ front ก็ต้องเป็น JVC แล้วก็มีสวิตช์ปิดเปิดไฟให้ลูกค้า อันนี้ก็เป็นงานแก้ไข ปรับแต่งแก้ไขจูนระบบเพิ่มเติมใหม่จากเดิม เป็นงานแก้ไขนะเพิ่มเติมจูนระบบใหม่ ก็ใช้แผงซาวเดิม ทั้งหมด ลำโพงเดิมทั้งหมดแล้วก็ทำเกี่ยวกับพวกเรื่องระบบไฟสายไฟ power เปลี่ยนใหม่บางตัว power ขับทับเปลี่ยนใหม่แล้วก็ จัดเรื่องระบบสายสัญญาณสายอะไรใหม่คันนี้ งานก็ออกมาประมาณนี้ ก็ถือว่าสวยๆงามๆเลยอีกหนึ่งคัน ทีนี้เป็นลูกค้าเก่าทำไปนานแล้ว5-6-7 ปีแล้วคันนี้ ก็ยังถือว่ายังใช้งานได้ดีอยู่ยุคก่อนๆก็ต้องเป็น แบบนี้เลยงานแบรนด์คุณภาพ แหลมเป็นจัดแล้วก็เป็นชุดของ X3 ทั้งหมดคันนี้ เดี๋ยวผมจะมา test เสียงให้ชมนะครับเดี๋ยวเราไป test เสียงข้างนอกกันเพราะว่าข้างใน พื้นที่มันแคบไปเดี๋ยวเวลาเปิดดังๆแล้วมันจะไม่โอเคเดี๋ยวเราไป test เสียงด้านนอกกัน ก็ฝากไว้สำหรับลูกค้าที่ มีเครื่องเสียงอยากปรับปรุงแก้ไขจูนระบบเซตระบบใหม่ เปลี่ยน power amp เปลี่ยน front เปลี่ยน pre หรือว่าดอก sub หรือว่าจะเป็นงานติดตั้งใหม่ก็ชุดเล็กชุดใหญ่ก็แจ้งสอบถามได้นะครับร้านอาร์มออโต้ซาวด์ ติดตั้งใหม่ชุดเล็กชุดใหญ่งานตู้อะคริลิกแผงซาวแบบนี้เลย หรือว่ามีเครื่องเสียงอยู่แล้วไม่เพราะเสียงไม่ดีก็เอากลับมาแก้ไขเอามาปรับจูนระบบใหม่ได้นะครับ ยินดีให้บริการนะครับร้านอาร์มออโต้ซาวด์นะครับเดี๋ยวรอไป test เสียงให้ฟังนะครับ
เกินนาที ก็ถูกให้เป็นแค่คนรู้จัก เลื่อนเป็นคนรักไม่ได้สักที จึงทำเท่าสิทธิ์ที่มี ยามเห็นเธอเป็นทุกข์ใจ ห่วงอยู่ไกลๆจะน่ายิ้มให้ ด้วยสายตา คอยเป็นธุระ ในเรื่องที่พอช่วยได้ ขอโทษบางคราวที่ต้องเหินห่าง และมีบางครั้งที่เคยขัดใจ บางอย่างที่ขอมากไป เจ้าที่หัวใจ เขาห่วงแหน คนที่ไม่ใช่แฟน ทำแทนทุกเรื่องไม่ได้